สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่ในสวนเบญจกิติบริเวณใกล้ๆกับสวนน้ำ บางคนก็อาจจะบอกว่าลุงใหญ่ผมเคยไปแล้วนะ แต่ว่าครั้งนี้ไม่เหมือนเดิม เขามีการปรับปรุงนะ มีการนำบางสิ่งบางอย่างเข้ามาเพิ่มเติม ยังไงก็ตามกันมาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างที่ทางกรุงเทพมหานครเขานำมาเพิ่ม ในส่วนของสวนน้ำเบญจกิติ สวนเบญจกิติก็จะเปิดให้ประชาชนได้เข้ามาท่องเที่ยวแล้วก็มาพักผ่อนหรือว่าออกกำลังกาย คลิปนี้ผมจะพามาเที่ยวสวนน้ำเบญจกิติ ซึ่งเรียกว่าเป็นสวนน้ำ อันดับหนึ่งของไทยก็ว่าได้นะครับ ล่าสุดทางกรุงเทพมหานคร ก็ได้มีการนำเรือคายัคแล้วก็จักรยานน้ำ บางท่านก็เรียกว่าเรือเป็ดนะครับ มาให้บริการแบบฟรีเลยนะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ตอนนี้ทำให้บรรยากาศของสวนเบญจกิติในส่วนของสวนน้ำก็เปลี่ยนไปนะ เรียกว่าเป็นโฉมใหม่กันเลยนะครับ เราอาจจะเคยมองวิวนะครับ สวยหลักล้านเลยนะ รอบๆของบึงน้ำนะครับ เนี่ยเราสามารถจะไปอยู่กลางน้ำได้เลยนะ โดยการนั่งเรือนะครับ หรือว่าพายเรือออกไปกลางน้ำแล้วก็ได้มุมมองแล้วก็วิวต่างๆที่สวยงามขึ้นกว่าเดิม โดยทางกรุงเทพ เขานำเรือนะครับ มีเรือแบบจักรยานน้ำแล้วก็มี เรือที่เป็นแบบเรือคายัค เราก็ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับ ในการเข้าใช้นะ แต่ว่ามีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่งคือ แต่ละรอบนะครับ ให้ได้1 ชั่วโมง คือถ้าเราจะเล่นอีกนะครับเราก็ต้องไปต่อคิวนะเขาจะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอยจัดลำดับ คอยดูแลในเรื่องความสะดวกสบายแล้วก็อำนวยความสะดวกมีการให้คำแนะนำนะครับบางท่านก็อาจจะพายเรือไม่เป็นหรือว่าไม่เคยพายเรือมาก่อน เขาก็จะแนะนำนะครับวิธีการจับพายที่ถูกต้อง ก็เหมือนกับว่าเราได้มาออกกำลังกายนะครับแล้วก็มา หัดฝึกพายเรือได้ด้วย ก็มีประชาชนนะครับที่ให้ความสนใจเป็นจำนวนมากนะก็มารอต่อคิวกันนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาเย็นๆด้วยบรรยากาศตอนนี้ดีมากเลย แดดอ่อนชนิดที่ว่าแทบไม่มีเลยนะครับ เป็นเวลาประมาณใกล้ๆ 17 นาฬิกานะครับหรือว่า 5 โมงเย็น ถึงคิวเยอะๆนะครับแต่ก็ไม่มีปัญหานะเนื่องจากว่าทางกรุงเทพมหานครนะครับเขาก็นำเรือมาเป็นจำนวนมาก เราก็ไม่ได้รอนานนะครับ ก็จะมี เสื้อชูชีพ ให้เราได้ใส่นะครับเพื่อความปลอดภัย แล้วก็มีเจ้าหน้าที่นะครับคอยให้คำแนะนำ ตั้งแต่ การที่เราลงไปในเรือ จนนำเรือออกนะครับหรือวิธีการพาย แบบนี้นะครับดีมากๆเลย สำหรับท่านที่ไม่เคยพายเรือมาก่อนนะครับ ก็ได้พายเรือเป็น และอีกอย่างหนึ่งเป็นการออกกำลังกายด้วย บางท่านมาที่สวนเบญจกิตินะครับบางทีก็ไม่รู้จะทำอะไรนะ เพราะว่า ไม่ได้มาออกกำลังกายมาวิ่งนะครับนั่งพักผ่อนบางทีก็ไม่รู้จะเดินไปทางไหนก็มีเรือให้พายเล่นเนี่ยก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนแล้วก็ได้มุมมองวิวต่างๆในสวนเบญจกิตินะครับในสวนน้ำเนี่ยได้ดีมากๆเลย โดยทางกรุงเทพมหานครนะครับจะเปิดให้ปั่นจักรยานน้ำแล้วก็พายเรือคายัคตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาก็คือ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นก็ยาวๆกันไปเลยนะครับ นอกจากจะมานั่งพักผ่อนเดินเล่นวิ่งออกกำลังกาย แล้วก็ยังมีกิจกรรมทางน้ำนะครับเพิ่มเติมให้มาอีกนะ จุดที่ทางกรุงเทพมหานครนะครับนำเรือมาให้บริการ ก็จะอยู่ในฝั่งติดกับศูนย์ประชุมแห่งชาติศิริกิติ์ ก็คืออยู่ด้านใกล้กับ ถนนพระรามที่ 4 นะครับ เรา เดินทางมากับ รถไฟฟ้า mrt มาลงสถานีศูนย์ประชุมแห่งชาติศิริกิติ์ตรงนี้จะสะดวกมากๆเลย สวนเบญจกิติ ก็ก่อสร้างเป็นสวนสาธารณะเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 5 รอบเมื่อปีพ.ศ. 2535 ตั้งอยู่บริเวณพื้นที่โรงงานยาสูบเดิม ได้ทรงเสด็จมาประกอบพิธีเปิดเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม พ.ศ. 2547 ตั้งอยู่ด้านข้างของศูนย์ประชุมแห่งชาติศิริกิติ์ถนนรัชดาภิเษกระหว่างแยกถนนพระรามที่ 4 กับถนนสุขุมวิท แขวงคลองเตยเขตคลองเตยกรุงเทพมหานคร มีเนื้อที่รวมประมาณ 450 ไร่ โดยกรมธนารักษ์และกระทรวงการคลังเป็นผู้รับผิดชอบ มีการออกแบบสวนสาธารณะให้เป็น2ส่วนนะครับคือสวนน้ำที่ผมถ่ายคลิปอยู่มีเนื้อที่ประมาณ130 ไร่แล้วก็ยังมีสวนป่านะครับ อีกประมาณ320 ไร่ สำหรับท่านที่จะมาบริเวณสวนน้ำนะครับซึ่งช่วงนี้นะมีการให้บริการ เรือคายัคแล้วก็จักรยานน้ำบริการกันแบบฟรีๆเลยนะครับวิวสวยมากๆเลยตรงนี้ ก็สามารถเดินทางมากับรถไฟฟ้า mrt มาลงที่สถานีศูนย์ประชุมแห่งชาติศิริกิติ์ หรือว่ามาทางด้านฝั่งถนนสุขุมวิทนะครับหรือว่ามาลงที่สถานีสุขุมวิท ของรถไฟฟ้า mrt หรือว่าสถานีอโศกของรถไฟฟ้า bts ก็ได้ ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดของสวนน้ำเบญจกิติ ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็มาใช้บริการกันได้ ทางกรุงเทพมหานครเขาก็ได้นำเรือคายัค แล้วก็จักรยานน้ำมาให้บริการแบบฟรีๆนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เริ่มตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็การกดติดตาม และสำหรับท่านที่ให้การสนับสนุนช่อง VNP มีเรื่องเล่า ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ